สวัสดีค่ะ พบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์ ปัจจุบันนาข้าวถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ทางการเกษตรที่มีมาตรการห้ามเผา เพื่อช่วยลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่งผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ นอกจากนี้การเผาจะส่งผลเสียต่อความอุดมสมบูรณ์ของดินในนาข้าวได้โดยตรง ทำให้ดินเสื่อมสภาพ ดินแน่นแข็ง รากจะไม่สามารถชอนไชไปดูดซับน้ำและธาตุอาหารได้ตามปกติ หน้าดินจะสูญเสียความชื้น ธาตุอาหาร และจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน ทำให้ข้าวไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดีเท่าที่ควร อ่อนแอง่าย โรคเข้าทำลายได้ง่าย กระทบต่อปริมาณและคุณภาพผลผลิต ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่จึงเปลี่ยนไปใช้วิธีการไถกลบและย่อยสลายตอซังด้วยวิธีการหมัก แต่หากตอซังย่อยสลายไม่สมบูรณ์ และเกิดการตกค้างในนาข้าว จะทำให้เกิดปัญหาข้าวเมาตอซัง สร้างความเสียหายต่อพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้าวเมาตอซังคืออะไร สร้างความเสียหายต่อข้าวยังไงได้บ้าง แล้วเราจะมีวิธีในการป้องกันแก้ไขได้ยังไง วันนี้ยูนิไลฟ์มีคำตอบค่ะ ข้าวเมาตอซังเกิดจากการสะสมของแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือแก๊สไข่เน่าในดิน เนื่องจากมีการย่อยสลายของตอซังที่ไม่สมบูรณ์ ลักษณะอาการมักจะเริ่มพบในข้าวอายุประมาณหนึ่งเดือน หรือระยะแตกกอ แสดงอาการคล้ายอาการขาดธาตุอาหารไนโตรเจน ต้นข้าวจะแคระแกรน ใบซีดเหลืองจากใบล่างๆ ต้นจะอ่อนแอ และอาจมีโรคใบจุดสีน้ำตาล หรือโรคอื่นๆเข้าทำลายซ้ำ และสารพิษซัลไฟด์ที่อยู่ในดินจะไปทำลายระบบรากข้าว ทำให้รากเน่าดำ ไม่สามารถจะดูดซับน้ำและธาตุอาหารจากดินไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ตามปกติ ต้นที่ไม่สมบูรณ์จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องไปถึงช่วงสร้างผลผลิต ทำให้ผลผลิตตกต่ำไม่มีคุณภาพ การป้องกันแก้ไขข้าวเมาตอซังสามารถทำได้สองแนวทางดังนี้ค่ะ แนวทางที่หนึ่ง การป้องกันช่วงเตรียมดินหลังการเก็บเกี่ยว หนึ่ง ปล่อยน้ำเข้าแปลงนาให้ท่วมฟาง เพื่อแช่ฟางให้นิ่ม สอง หว่านปุ๋ยทางดิน แนะนำปุ๋ยโยนิก สามสิบเก้าหก อัตรา เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายฟางข้าว โดยหมักทิ้งไว้ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน และไม่ปล่อยให้น้ำแห้ง ช่วยให้เกิดการย่อยสลายได้ไวขึ้น สาม เตรียมดิน ทำเทือก คุมวัชพืช และหว่านข้าวได้ตามปกติ แนวทางที่สอง การแก้ไขหลังจากที่มีการปลูกข้าวไปแล้วค่ะ หนึ่ง ระบายน้ำเสียในแปลงออก และทิ้งให้ดินแห้งประมาณหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้รากข้าวได้รับอากาศ หลังจากนั้นนำน้ำใหม่เข้าแปลง และหว่านปุ๋ยทางดิน แนะนำปุ๋ยโยนิก สามสิบเก้าหก อัตรา สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ สอง ในขณะรากเสียหายจะไม่สามารถดูดซับธาตุอาหารจากปุ๋ยทางดินได้ ควรฉีดพ่นธาตุอาหารทางใบโดยตรง แนะนำ ยูแน็ก สามสิบ ซีซี บวก ยูไมเนอร์ สามสิบ ซีซี บวก ยูแคลมิก ยี่สิบ ซีซี บวก ซีวิล ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สาม ช่วงข้าวอ่อนแอ อาจจะพบโรคใบจุด หรือโรคอื่นๆเข้าทำลายได้ง่าย แนะนำ รัดโซน สิบ ซีซี หรือแอปโพส สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ปุ๋ยโยนิกส่งเสริมการหมักฟาง แก้ปัญหาเมาตอซัง ด้วยคุณสมบัติเด่นสี่ด้านค่ะ หนึ่ง ปุ๋ยโยนิกช่วยปรับโครงสร้างดิน ทำให้ดินโปร่งร่วนซุย ถ่ายเทอากาศได้ดี เพิ่มออกซิเจนในดิน ทำให้ดินไม่เน่า แก้ปัญหาเมาตอซังได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ปุ๋ยโยนิกช่วยปรับเคมีดินให้เหมาะสม ใช้แล้วดินไม่เป็นกรด ไม่เป็นสนิม แก้ปัญหาดินเน่าเสียหรือแก๊สไข่เน่า สาม ปุ๋ยโยนิกเป็นแหล่งอาหารของข้าว และจุลินทรีย์ย่อยสลายตอซัง ทำให้เกิดการย่อยไวขึ้น ข้าวแข็งแรง โตไว ไม่เมาตอซัง สี่ ปุ๋ยโยนิกช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ในดิน เร่งการย่อยสลายตอซัง ข้าวแตกกอดี ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปุ๋ยโยนิกผ่านการคิดค้นโดยทีมผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทยูนิไลฟ์ ผ่านการวิจัยและรับรองโดยผู้ทรงคุณวุฒิจากภาคปฐพีวิทยา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ภายใต้การสนับสนุนของ สวทช หรือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ตัวอย่างผลงานวิจัยปุ๋ยโยนิก ใช้แล้วทำให้ข้าวแตกกอดี รากยาว รวงใหญ่ ปริมาณผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มคุณภาพผลผลิต เมล็ดดีต่อไร่เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยโยนิกใช้แล้วดินดี เพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุ และจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินได้มากกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไป ตัวอย่างบทพิสูจน์ในแปลงเกษตรกรยูนิไลฟ์ คุณชนิด จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ผลผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถังต่อไร่ คุณนารี จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ผลผลิต หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถังต่อไร่ คุณพิเชษฐ์ คุณประสงค์ จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ผลผลิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถังต่อไร่ คุณอนันต์ คุณประเทือง จังหวัดพิจิตร ได้ผลผลิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถังต่อไร่ คุณปราณี คุณสมเจต จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ผลผลิตสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ถังต่อไร่ และอีกหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศ พิสูจน์แล้วว่ายูนิไลฟ์ใช้แล้วผลผลิตดีเกินไร่เกินนา และวันนี้ต่อให้ท่านเป็นมือใหม่ก็ประสบความสำเร็จไปกับยูนิไลฟ์ได้ค่ะ ด้วยองค์ความรู้และผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพของยูนิไลฟ์ช่วยให้สมาชิกมือใหม่ อย่างคุณสาลินี จังหวัดสุพรรณบุรี แก้ปัญหานาดินเปรี้ยว ดินเป็นสนิม เพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิตได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ยูนิไลฟ์ ทำครั้งแรกได้ผลผลิตสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถังต่อไร่ ปุ๋ยยูโอนิกซ์กระสอบละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม ใช้น้อยกว่าปุ๋ยเคมีทั่วไป หนึ่ง กระสอบใช้ได้ สอง ไร่ ใช้แล้วผลผลิตดีเกินไร่เกินนา เมล็ดเต่ง รวงเต็ม น้ำหนักดีมีคุณภาพ การบำรุงดูแลข้าวสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางแอปพลิเคชันมุมหมอพืช แอปเดียวจบ ครบทุกองค์ความรู้ด้านการเกษตร หากท่านไหนมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม พิมพ์ข้อความไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เราจะมีทีมงานเข้าไปตอบคำถามให้กับทุกท่าน สำหรับวันนี้รายการมุมหมอพืชขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ